ไม่ใช่
เป็นอะไร
ผมไม่มีบัตรผมไม่มีบัตร
เอาไหนบ้างหลังขอกำลังข้างหลังขอกำลังข้างหลัง เอาหมดไปที่ยามา เอามา
โอ้ยไม่มีใครเข้าไปเลยเว้ย
นะครับเคสของนายสันตินะครับ ซึ่งได้ทำการหลบหนีจากการจับกุมในพื้นที่2 น.บางซื่อนะครับ ซึ่งจากการที่ได้รายงานข่าวไปนะครับว่าเรานะครับโดยทางท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้สั่งปฏิบัติการไล่ล่าติดตามจับกุมนายสันตินะครับซึ่งใช้อาวุธปืนต่อสู้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในการจับกุม ผลการติดตามนะครับ ปรากฏว่า ในห่วงดังกล่าวนั้นในห่วงของการหลบหนีเราทำการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาโดยละเอียดก็พบว่า ทางผู้ต้องหารายนี้ นอกจากก่อเหตุเมื่อวันที่3ตุลาคมแล้ว ย้อนหลังไปในเดือนกันยายนที่ผ่านมาวันที่14กันยายนนะครับได้ไปก่อเหตุลักทรัพย์ ที่สภ.โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ได้ทรัพย์สินจากบ้านพักของผู้เสียหายไปเป็นเงินสดประมาณ 30,000 บาท ต่อมาครับวันที่16กันยายน 2567 ได้มาก่อเหตุในพื้นที่ของสภ.ขอนแก่น ได้เข้าไปขโมยทรัพย์สินนะครับได้ทรัพย์สินไปนะครับเป็นเงินสด900 บาทสุราอีก1ขวด และหลบหนีลงมาต่อนะครับ วันที่18กันยายน เวลาประมาณเที่ยง พื้นที่สภ.โพกลางจังหวัดนครราชสีมาได้ไปก่อเหตุลักทรัพย์ได้ทรัพย์สินทั้งหมด14รายการเป็นสร้อยคอทองคำทองรูปพรรณเงินสดรวมมูลค่าประมาณ 300,000 กว่าบาท18กันยาเวลากลางคืนนะครับต่อเนื่องนะครับปรากฏว่าได้เข้ามาพักในรีสอร์ทในเขตอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ได้ไปก่อเหตุนะครับเข้าไปลักทรัพย์ในห้องพักของ ผู้ที่เข้ามาพักปรากฏว่าเขารู้ตัวเลยรีบหลบหนีนะครับได้มีการมาแจ้งความข้อหาบุกรุกในวันที่18ต่อเนื่องมาวันที่27กันยายนที่ผ่านมานะครับที่ได้รายงานไปแล้วว่าได้มาก่อเหตุลักทรัพย์ในพื้นที่สน.ตะปูนต้องขอขอบคุณทางฝ่ายสืบสวนสน.ตะปูนนะครับที่ทางรองผู้กำกับและสารวัตรสืบสวน นะครับได้ทำการสืบสวนโดยเวลารวดเร็วสามารถออกหมายจับได้ในวันที่3ตุลาคมที่ผ่านมาและได้ร่วมกับทางกองปราบปรามโดยสารวัตรกองกับการ1กองปราบปรามส่วนที่กำลังทำการจับกุมตัวนายสันติเคสนี้ดังกล่าวนะครับแล้วก็ก่อเหตุต่อสู้ขัดขวางเกิดขึ้น จากปฏิบัติการไล่ล่า นับตั้งแต่คืนดังกล่าวนั้นก็พบว่า หลังจากที่เข้าบ้านพักของผู้เสียหายนะครับตั้งแต่ 2 ทุ่ม 2 นาที และก็วนเวียนอยู่ในบ้านจนกระทั่งเกือบถึง5 ทุ่มนะครับและได้ปีนออกไปในห้วงดังกล่าวนั้น ที่ขอนำเรียน พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทั่วไปว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ใช้กำลังปิดล้อมและเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนซึ่งอยู่ในละแวกดังกล่าวเป็นจำนวนมากเรายังไม่ทราบจุดว่าผู้ต้องหาซุกซ่อนภายในบ้านหลังเก่าอยู่จุดใดเนื่องจากมีจุดอับเยอะนะครับ ทางผู้จัดการเหตุการณ์โดยท่านผู้การตำรวจนครบาล2ได้ขอกำลังก็คือชุดโดรนนะครับเพื่อมาบินสำรวจพื้นที่นะครับเพื่อความแน่ใจจนกระทั่งท่านรักษาการผู้บัญชาการแห่งชาติท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เข้ามาสังเกตการณ์นะครับและก็ได้ปฏิบัติการในการตรวจสอบนะครับพบว่าผู้ต้องหานะครับมีพยานเข้ามาแจ้งว่า ได้ออกไปในเส้นทางถนนใหญ่แล้วในห่วงประมาณ5 ทุ่มจึงได้ให้ชุดหนุมานนะครับทำการเข้าไปช่วยเหลือคุณหมอซึ่งอยู่ภายในบ้านออกมาได้นะครับจากจุดดังกล่าวนั้น ได้มีการไล่ล่า นะครับโดยทางกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลพร้อมด้วยฝ่ายสืบสวนของกองบังคับการตำรวจนครบาล2สน.บางซื่อสน.ตะปูน และก็กองปราบปรามนะครับเราตรวจสอบข้อมูลพบว่าหลังจากออกจากบ้านหลังดังกล่าว ผู้ต้องหารายนี้ ได้ไปที่ แถวแฟลตห้วยขวาง ไปหาเพื่อนของภรรยาซึ่ง ตนเองได้มีการฝากเงินไว้ประมาณ 27,000 กว่าบาท ได้ให้ทางฝ่ายเพื่อนคนดังกล่าวนี้ไปกดเงินเป็นเงินสดมาให้ หลังจากนั้น ได้มาเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุด นะครับไรเดอร์ดังกล่าวนี้ นะครับใส่หมวกกันน็อก นะครับ เรียกวินมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปยังซอยรามคำแหง 53 หลังจากนั้นแล้วได้เดินลัดเลาะกล้องวงจรปิดไม่ให้เห็น คนร้ายรายนี้เนื่องจากมีประวัติและก็เชี่ยวชาญ รู้เทคนิคการสืบสวนพอควร หลบหลีกกล้องเดินเลาะคลองแสนแสบมุ่งหน้าไปรามคำแหง 65 หลังจากนั้นเดินต่อไปถึง ลาดพร้าวซอย 112 ซอย 124 ซอย 126 วนกลับมาซอย 112/15 แยก 15 แล้วขึ้นแท็กซี่หลบหนีไปยังคลอง 4 รังสิต ต่อแท็กซี่ไปยังที่นวนครไปเช่าห้องพักช่วงกลางวันจนถึงเย็น แล้วได้นั่งแท็กซี่ต่อไปยังที่ โรงแรมแห่งหนึ่งในย่านวังน้อยจังหวัดอยุธยา นอนพักอยู่2 คืนหลังจากนั้นนะครับตื่นมา เรียกแท็กซี่เพื่อหลบหนีต่อไปยังจังหวัดยโสธรอำเภอป่าติ้ว โดยนั่งแท็กซี่ไปรอที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่อำเภอวังน้อย แล้ว ได้เรียกแท็กซี่คันหนึ่งเพื่อบอกว่าให้ไปส่งที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรใช้ค่าจ้างทั้งหมด 8,000 บาท แต่แท็กซี่คันดังกล่าวนะครับสภาพไม่สมบูรณ์จึงติดต่อลูกชายให้มารับตัวผู้ต้องหานะครับ ไปที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร หลังจากนั้นนะครับจากข้อมูลการประสานงานเนื่องจากทางฝ่ายชุดสืบสวนได้ติดตามไล่ล่าจนถึงอำเภอวังน้อยแล้วรู้ว่าเส้นทางที่เกิดขึ้นของ ตัวนายสันตินี้ เป็นการบูรณาการการสืบสวนกับฝ่ายป้องกันปราบปรามโดยท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กำชับปฏิบัตินับตั้งแต่วันแรกว่า ให้ประสานงานพื้นที่ทั้ง9ภาค กองสืบทั้ง9ภาคพื้นที่ที่ต้องสงสัยว่าผู้ต้องหารายนี้มีถิ่นที่พักเพื่อนฝูงญาติเช่นที่จังหวัดสงขลาจังหวัดสตูลจังหวัดปทุมธานีขอนแก่น อุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรนะครับซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลเราเห็นไทม์ไลน์เขาชัดว่าเขาไล่ก่อเหตุมาตั้งแต่มหาสารคามมาขอนแก่นมาสระบุรีและก็เข้ากรุงเทพเพราะฉะนั้นมีการแจ้งเตือนนับตั้งแต่วันที่3ตุลาคมเป็นต้นมาให้ฝ่ายป้องกันและปราบปรามตั้งด่านตรวจจุดสกัด เฝ้าดูพฤติการรูปภาพตำรวจพันธ์ของผู้ต้องหารายนี้ซึ่งที่พื้นที่สภ.โพกลางเองนะครับคนร้ายรายนี้ได้ก่อเหตุเมื่อวันที่18กันยายน 2567 ดังนั้นเมื่อคนร้ายหลบหนีออกจากพื้นที่ทางอำเภอวังน้อยเมื่อถึงจุดสกัดจุดสายตรวจของสภ.โพกลาง ต้องชื่นชมนะครับเจ้าที่ฝ่ายสืบฝ่ายสายตรวจนะครับที่ตั้งด่านตรวจนะครับมีท่านรองผู้กำกับท่านสารวัตรและรองสารวัตรนะครับรวมทั้งชั้นประทวนที่ตั้งด่านตรวจพบเห็นแท็กซี่คันหนึ่งทะเบียน กรุงเทพมหานคร ตั้งข้อสงสัยทันทีเรียกหยุดตรวจ คนร้ายนะครับรู้ตัวหลังจากหยุดปั๊บวิ่งหลบหนีออกจากรถแท็กซี่นะครับซึ่งเป็นไปตามภาพข่าวซึ่งทางตำรวจได้บันทึกภาพจากกล้องนะครับแคมเมราไว้ที่ติดตัวก็จะเห็นว่ามีการไล่ล่านะครับคนร้ายได้วิ่งไปชนนะครับ เหมือนกำแพงอย่างหนึ่งนะครับล้มลงไป นะครับบาดเจ็บที่หัวที่ศีรษะนะครับปืนหลังจากการตรวจค้นพบอาวุธปืนนะครับลูกโม่1กระบอกที่ตัวขนาด.38กระสุน15นัด และในกระเป๋านะครับซึ่งอยู่ในรถแท็กซี่พบปืนออโตเมติกขนาด9 มม.กระสุนปืนอีก17นัดนะครับ จากการสอบถามซักถามณวันนี้แล้วสอบสวนเบื้องต้นแล้วให้การยอมรับว่านะครับได้ก่อเหตุดังกล่าวจริงนะครับเนื่องจากว่าตนเองนะครับเสพยาเสพติดติดยาเสพติดเพราะฉะนั้นต้องการเงินมาใช้ในการเสพยานะครับซึ่งสองสามีภรรยาก็คือตัวเขาเองกับภรรยาที่ก่อเหตุนะครับ ในคืนนั้นนะครับก็เพิ่งเสพยากันมา หลังจากนี้หลังจากการสอบสวนจะทำการตรวจร่างกายนะครับที่โรงพยาบาลตำรวจหาสารเสพติดและทำการสอบสวนขยายผลต่อไปนะครับซึ่งก็ขอบคุณนะครับในส่วนของเจ้าที่ทุกฝ่ายนะครับที่ได้ช่วยเหลือกันในการสกัดกั้นจับกุมผู้ต้องหารายนี้เนื่องจากว่าผู้ต้องหามีอาวุธปืนนะครับเกรงว่าจะเป็นอันตรายกับพี่น้องประชาชน ซึ่งข้อห่วงใยของท่านราชการผู้บัญชาการแห่งชาตินะครับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเป็นหลัก ยึดหลักตรงนี้ไว้นะครับส่วนการติดตามจับกุมถ้าผู้ต้องหาหลบหนีเราต้องใช้เทคนิคในการสืบสวนทุกอย่างนะครับในการติดตามมาให้ได้เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ตัวภรรยาเขามีการร่วมมือในการก่อเหตุในคืนนั้นไหมคะท่าน
จากการสอบถามแล้วยืนยันว่าภรรยาเกิดจากความเครียดเพราะทะเลาะกันมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลบหนีของเขาเลยนะครับเขาบอกว่าเขาก็เรียนรู้ส่งกองด้วยตัวเขาเองว่าจะหลบหลีกการจับกุมอย่างไรไม่ให้ถูกจับและเนื่องจากว่าเขาติดยาเสพติดเพราะฉะนั้นเขาจำเป็นที่ว่าต้องหาทรัพย์สินก็คือเกิดจากการลักทรัพย์ในพื้นที่ต่างๆขึ้นมานะครับ
ปืนเขาไปเอามาจากไหนคะท่าน
ในเบื้องต้น ที่สอบปากคำเขายืนยันว่าเขาหนีเองการที่ไปวังน้อยเนี่ยคือเขาไปหลังจากที่เขาหนีไปถึงหัวหมากแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่มีการนัดแนะใดๆเกิดขึ้นเนื่องจากผู้หญิงตั้งแต่3 ทุ่มแล้วอยู่ระหว่างการเจรจาต่อรองกับตำรวจโดยต่อเนื่องไม่สามารถติดต่อผู้ต้องหาได้อีกแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นวันที่3 ตุลาคมเงินจำนวน 27,000 ดังกล่าวนี้นะครับสอบถามของฝ่ายพยานที่รับฝากแล้วทางฝั่งเมียได้มีการโอนไปฝากไว้ก่อนเกิดเหตุเรื่องนี้ นะครับตอน1 ทุ่มเขาฝากไว้ตอนช่วงบ่ายประมาณบ่าย 3 ถึง 4 โมงเย็นในการโอนเข้าบัญชีของเพื่อนแล้วฝากไว้ แสดงว่าก่อนหน้านั้น นะครับเป็นการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินจากการลักทรัพย์ นะครับเมียก็ยอมรับว่าเมื่อผัวไปทำการลักทรัพย์จากท้องที่ใดก็จะให้ภรรยาเป็นคนเก็บทรัพย์สินไว้ไปทำการจำนำไปการขายและเอาเงินส่วนหนึ่งไปฝากบัญชีเพื่อนที่รู้จักนะครับเพื่อประกาศปกปิดให้ตำรวจไล่ล่าถึงนี่คือพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้เป็นแผนพฤติกรรม ภรรยาบอกก่อนหน้านี้แล้วครับตอนช่วงบ่ายก่อนที่ตำรวจทำการจับกุมตอน1 ทุ่มว่าได้เอาเงินไปฝากเพื่อนคนนี้ไว้ 27,000 เมื่อทางผู้ต้องหาหลบหนีไปที่ห้วยขวางที่แฟลตแค่ไปเคาะประตูเพื่อนก็เปิดประตูออกมาก็จำได้เป็นสามีมาทวงตังค์คือ 27,000 ที่ฝากไว้เขาไปกดให้เพราะไม่รู้ตัวพยานเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามีเหตุเกิดที่สน.บางซื่อนะครับก็ไปกดตังค์ให้ตามปกติมาให้เพื่อนของสามีเพื่อนของภรรยาเพื่อนด้วยกัน นะครับ
วันนั้นเท่าที่มีการสอบปากคำเมื่อสักครู่อะครับตัวของ ผู้ต้องหาตั้งใจจะยิงต่อสู้หรือตั้งใจจะสู้กับตำรวจเลย
เขายืนยันว่าเขาเห็นตำรวจเขาก็วิ่งหลบหนี นะครับจนถึงกับสุดทางว่ากันง่ายๆระหว่างนั้นเนี่ยเขาเหนื่อยแล้วก็ต้องการแค่เพียงหยุดยั้งไม่ให้ตำรวจติดตามจับกุมเขาก็ยิงแบบสเปะสปะเพื่อต้องการให้มีเสียงปืนดังแล้วตำรวจไม่ติดตามเขาแล้วเขาปีนออกด้านหลัง ส่วนที่เขาก็ยืนยันว่าเข้าบ้านผู้เสียหายรายนี้ตอนประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนั่นต้องการว่าไปขอน้ำกิน เนื่องจากว่า ไม่มีใครช่วยแล้วหิวน้ำมากก็ไปเคาะประตูคุณหมอเพื่อขอน้ำโดยอ้างตัวเป็นตำรวจนะครับซึ่งทางคุณหมอก็ไม่เชื่อเขาเลยมาหาน้ำด้านล่างกิน ไม่ได้อ้างว่าเป็นตัวประกันเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาคิดว่าเขาบอกถ้าเกิดผมจะจับเป็นตัวประกันตั้งแต่ประตูห้องแล้วผมคงจับเป็นตัวประกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องการเพียงหิวน้ำขอน้ำกินหน่อยนะครับ
พฤติกรรมของผู้ต้องหาเนี่ยจะว่าช่ำชองในการหลบหนี
ก็ยืนยันนะครับจากประวัติตั้งแต่ปี 60 เขาก่อเหตุลักทรัพย์พื้นที่โชคชัยพหลโยธินปี 66 ก็ไปก่อเหตุที่อำนาจเจริญต่อเนื่องปี 67 เดือนที่แล้วทั้งเดือนท่านคิดดูก่อเหตุไล่เลียงมาเลยนะครับตั้งแต่มหาสารคามขอนแก่นโคราชสระบุรีและเข้ากรุงเทพ นะครับเหตุผลที่เขาบอกว่าผมติดยาครับผมจึงต้องหาเงินนี่คือส่วนหนึ่งของปัญหายาเสพติดซึ่งจะต้องทำงานแก้ไขต่อไป
ตอนนี้เราพอจะไล่ตามทรัพย์สินที่เขาขโมยมาหรือว่า ปล้นอะไรต่างๆตามรายทางมาได้มากน้อยแค่ไหน
เราติดตามในส่วนที่นะครับ 1. การจำนำ 2. ที่เราตรวจค้นในห้องพักที่เราเจอกระเป๋าชาแนลเจอสร้อยนะครับแล้วก็บางส่วนเพราะฉะนั้นทรัพย์สินทั้งหมดนะครับตอนนี้ประสานงานทางมหาสารคามขอนแก่นโคราชนะครับเขาก็ตรวจสอบทรัพย์สินในเบื้องต้นว่าประเภทสร้อยคอทองรูปพรรณนะครับว่าไปจำนำที่ไหนยังไงเดี๋ยวสอบสวนขยายผลต่อไปนะครับ
ในขณะที่หลบหนีมีใครให้ที่พักพิงหรือช่วยเหลือที่นู่นบ้าง
จากการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด รวมถึงคำให้การของเขาก็ยืนยันว่าหลบหนีแต่เพียงผู้เดียวนะครับไม่มีบุคคลหนึ่งบุคคลใดช่วยเหลือเลยนะครับเขารู้ตัวว่ามีกล้องวงจรปิดจุดใดเขาก็หลบ 2. เสื้อผ้าที่การเปลี่ยนนะครับจากชุดที่เกิดเหตุคืนเกิดเหตุคืนนั้นก็ไปหาเสื้อไรเดอร์มาใส่เสร็จแล้วก็ถอดทิ้งที่ซอยรามคำแหง65หมวกกันน็อกใส่แล้วก็ถอดทิ้งเหลือเฉพาะชุดนะครับก็คือเสื้อยืดก็ไปต่อที่วังน้อยก็เปลี่ยนเสื้อต่ออีกนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือประสบการณ์นะครับแผนพฤติกรรมของเขาซึ่งเคย ถูกจำคุกมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็หลบหนีการจับกุมมาโดยต่อเนื่องนะครับได้ประกันตัวชั้นศาลที่อำนาจเจริญก็ประกันตัวแล้วก็หลบหนีมาต่อเนื่องนะครับ ก็เจอที่ไหนเอาที่นั่น ขโมยต่ออีกลายแม่ไอ้เสื้อโทษทีนะไรเดอร์ที่วางไว้แขวนไว้เขาหยิบเลย นะครับ กำลังซักถามขยายผลอยู่ว่าปืนเนี่ยนะครับเอามาจากไหนเขาบอกว่าได้รับมาก็ยังไม่เชื่ออยู่ในคำให้การของเขานะครับว่าจากเพื่อนเดี๋ยวขอไล่ตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อน ทั้งสองก็บอกครับ
หลังจากที่เขาหลบหนีออกจากตามซ ซื่อไปครับตลอดทางหลบหนีมีการเสพยาเสพติดไปด้วยไหมครับ
ในเบื้องต้นเขาบอกไม่มียาเสพติดติดตัว นะครับก็ตรวจสอบแล้วไม่พบยาก็คงตอนที่ออกมาแล้วก็หลบหนีเลยนะครับไม่มียาเสพติดติดตัว
เป้าหมายเขามุ่งเป้าหมายปลายทางจะไปที่บ้านของใครครับ
เมื่อกี้ รับสารภาพว่า สิ่งที่เขาดันด้นหลบหนีจากการจับกุมที่ไปที่สภ.ที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรเนื่องจากว่าจะไปอยู่ที่ยโสธรแล้วจะนั่งรถต่อไปที่อำนาจเจริญขอไปพบหน้าลูกอีกสักครั้งหนึ่งหลังจากนั้นจะขอมอบตัวที่สภ.เมืองอำนาจเจริญนี่คือคำให้การของเขา เมื่อกี้ท่านผู้การนครบาล2บอกแล้วปืนเนี่ยเบื้องต้นตรวจสอบเป็นปืนที่ขโมยทั้งคู่เลยทั้งสองกระบอก นะครับ เดี๋ยวตรวจสอบเพิ่มเติม
แสดงเมื่อวานนี้ตำรวจคือวิ่งหนีเลยยังไม่ทันทำ
ยังไม่ทำอะไรเลยครับเมื่อวานก็คือเขาไม่มีบัตรประชาชนติดตัวตำรวจเรียกตรวจค้นเพื่อขอพบบัตรประชาชนขอตรวจสอบเขาก็บอกไม่มีบัตรแล้วก็วิ่งเลย นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากๆครับขออนุญาตครับ
นี่ ครับปืนสองกระบอกที่เขาไปขโมยมาจากไหน
เอาไปตรวจแล้วก็ส่งพถ.ให้ละเอียดด้วยนะครับเดี๋ยวขอตรวจสอบเบื้องต้นก่อนว่าเขาบอกว่าก็คือลักมานะครับ
ภรรยาด้วยใช่ไหมคะของภรรยา
ของภรรยาก็นำเรียนแต่วันนั้นแล้วว่าเป็นคดีที่วันที่27กันยายนที่ทางผู้ต้องหาคนนี้สันติไปขโมยมาจากบ้าน ที่เตาปูนแล้วก็ไว้ที่ห้องเช่า พอ3 ทุ่มตำรวจเข้าไปก็ไปคว้าเอาปืนแล้วก็วิ่งมาที่แยกสุทธิสาร นะครับ
นะครับขั้นตอนดำเนินการตอนนี้เราคุยแล้ว
หมายจับที่ออกไปนะครับคือสน.บางซื่อนะครับพนักงานสอบสวนสน.บางซื่อจะดำเนินการต่อไปส่วนของท้องที่เตาปูนหรือท้องที่อื่นๆก็จะทำการอายัดตัวนะครับ
ครับมี
ผมขอเตือน นะครับ คนกระทำผิดหรือคิดผิดนะครับก็ยืนยันว่าในกรอบแห่งกฎหมาย นะครับจากการสืบสวนสอบสวนแล้ว คนที่ทำผิดผมขอยืนยันนะครับว่าหนีไม่พ้นหนีไม่รอด นะครับยังไงตำรวจนะครับตามจับอย่างแน่นอนต่อให้ท่านหลบหนีไปที่ใดพวกผมก็ใช้ความพยายามอย่างถึงที่สุดในการติดตามจับกุมรวมทั้ง ที่ผมเตือนแล้วว่า ผู้ใดก็ตาม ที่ให้การช่วยเหลือ ซ่อนเร้น นำพาผู้ต้องหาในการหลบซ่อนผู้นั้นก็มีความผิดแต่เคสนี้นะครับก็ตรวจสอบแล้วหลบหนีแต่เพียงผู้เดียวยังไม่มีผู้ใดเกี่ยวข้องนะครับก็ดำเนินคดีตามกฎหมายไปในส่วนของเขาครับ
ข้อหาณล่าสุดตอนนี้ยังเหมือนเดิมไหมครับ ว่ามีจะแจ้งข้อกล่าวหาอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็ในส่วนที่ต่อสู้ขัดขวางหรือว่าหลบหนีการจับกุมที่โพกลางนะครับก็อีกส่วนหนึ่งก็เดี๋ยวดำเนินการในส่วนนี้ต่อไปนะครับในการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ แต่ในส่วนข้อหาเดิมของหมายจับเหมือนเดิมครับข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานมีอาวุธปืนนะครับพกพาอาวุธปืน นะครับ เหมือนเดิมครับ